เดือดก่อนเตะ เป๊ปยอมรับเอง แมนซิตี้ขาดหัวใจแดนกลาง ขณะที่ Liverpool เจอวิกฤตแบ็คขวาหนักสุดฤดูกาล แล้วคำถามที่แฟนหงส์ไม่อยากได้ยินที่สุดกำลังดังขึ้นเรื่อยๆ นี่อาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายของโมซาลาห์ในแอนฟิลด์จริงหรือเปล่า เกมนี้ไม่ได้วัดแค่ 3 แต้ม แต่วัดอนาคตของทั้งสองทีม
แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ก่อนเกมชี้ชะตาแชมป์พรีเมียร์ลีกที่พวกเขามีคิวบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ เมื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกมายอมรับแบบไม่ปิดบังความกังวลว่าเบร์นาโด ซิลวา มิดฟิลด์คนสำคัญอาจฟิตไม่ทันลงสนามในเกมบิ๊กแมตช์นัดนี้ พร้อมกันนั้นยังเปิดฉากวิจารณ์กฎการขึ้นทะเบียนนักเตะของลีกอย่างดุเดือด โดยเฉพาะกรณีของมาร์คเกฮีที่เขามองว่าเป็นเรื่องไร้เหตุผลและขัดกับสามัญสำนึกของฟุตบอลอย่างแท้จริง เป๊ปตั้งคำถามตรงไปตรงมาว่า ในเมื่อสโมสรซื้อขายนักเตะถูกต้องตามกฎของฟีฟ่าจ่ายค่าเหนื่อยครบถ้วน และนักเตะก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้ว เหตุใดจึงไม่สามารถส่งลงสนามได้ พร้อมยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมยื่นอุทธรณ์ต่อ EFL เพื่อหวังให้เกฮีมีสิทธิ์ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศที่กำลังจะมาถึง ในแง่ของความพร้อมโดยรวมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้าง เมื่อรูเบน ดิอาสและไรอันแชกีกลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมเป็นตัวเลือกทั้งในแนวรับและแนวรุก แต่เงื่อนไขสำคัญที่สุดก่อนบุกแอนฟิลด์ยังคงไม่พ้นสถานะของเบร์นาโด ซิลวา เพราะหากขาดเขาไป สมดุลในแดนกลางของทีมอาจสั่นคลอนทันที โดยเฉพาะในเกมที่ต้องเผชิญกับบรรยากาศกดดันที่สุดแห่งหนึ่งของโลกฟุตบอล และมีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพัน โดยส่วนตัวมองว่าเกมนี้ความได้เปรียบหรือเสียเปรียบของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้อยู่ที่แท็กติกหรือชื่อชั้นนักเตะ แต่อยู่ที่การมีหรือไม่มีเบร์นาโด ซิลวาในสนาม เพราะเขาคือหัวใจของการเชื่อมเกมและการคุมจังหวะ หากเป๊ปลงแอนฟิลด์โดยไม่มีเขา ต่อให้แผนมาดีแค่ไหนก็มีโอกาสโดนความดุดันของ Liverpool บดจนเกมหลุดได้ง่าย และนี่อาจเป็นหนึ่งในเกมที่ชี้ชะตาแชมป์ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ในเชิงคะแนน แต่ในเชิงสภาพจิตใจของทั้งสองทีมด้วย
ในขณะที่อีกด้านหนึ่ง Liverpool เองก็กำลังประสบปัญหาแนวรับฝั่งขวาเช่นกัน Liverpool กำลังเผชิญหนึ่งในบททดสอบที่หนักที่สุดของฤดูกาล 2025/2026 เมื่อพวกเขาต้องลงเล่นเกมชี้ชะตากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้ปัญหาใหญ่ในตำแหน่งแบ็คขวา หลังอาร์เนอร์ต้องเจอกับวิกฤตอาการบาดเจ็บ ที่บีบให้เขาจำเป็นต้องขยับผู้เล่นจากแดนกลางลงมาอุดช่องโหว่อีกครั้ง และสถานการณ์ยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อมีการยืนยันแล้วว่าโจโกเมสยังไม่ฟิตพอสำหรับการออกสตาร์ทในเกมระดับบิ๊กแมตช์แบบนี้ จากตัวเลือกที่มี อาร์เนอร์จำเป็นต้องมองไปที่แผงกองกลางเป็นหลัก และชื่อแรกที่ถูกยกให้เป็นตัวเต็งมากที่สุดก็คือโดมินิกโซโบสไลมิดฟิลด์พลังไดนาโมที่มีทั้งความแข็งแกร่ง ความเร็ว และพละกำลังที่วิ่งได้ไม่มีหมด โซโบสไลคือผู้เล่นที่ให้ความอุ่นใจกับทีมมากที่สุด ในแง่ของความสม่ำเสมอ และสามารถรับมือกับการเปลี่ยนจังหวะจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดี ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อย่างไรก็ตาม การถอยเขาลงมาเล่นแบ็คขวาก็มีราคาที่ต้องจ่าย เพราะนั่นหมายถึงการดึงหนึ่งในคีย์แมนที่ดีที่สุดของทีมในฤดูกาลนี้ออกจากพื้นที่อันตรายในแดนกลาง และอาจทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกของ Liverpool ลดลงไปพอสมควร อีกหนึ่งทางเลือกที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ คือ วาตารุ เอนโด กองกลางตัวรับที่โดดเด่นเรื่องระเบียบวินัยและประสบการณ์ เอนโดเคยผ่านการเล่นในตำแหน่งแบ็คขวามาแล้วในช่วงต้นอาชีพ และเขาแสดงให้เห็นในเกมยุโรปกับคาราบัก ว่าสามารถยืนตำแหน่ง เติมเกม และเชื่อมบอลได้อย่างไม่ขัดตา หาก Liverpool ต้องการเน้นการครองบอลและคุมจังหวะเกมจากแนวหลัง เอนโดถือเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัย แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของเขาก็คือเรื่องความเร็ว ซึ่งอาจกลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงทันที หากต้องเผชิญหน้ากับนักเตะสายจัดจ้านอย่างเจเรมี่โดกู หรือฟิลโฟเดนในระบบแนวรับที่ดันสูงของ Liverpool ส่วนตัวเลือกสุดท้ายที่มีความเสี่ยงมากที่สุดคือเคอร์ติส โจนส์ มิดฟิลด์สายเทคนิคที่มีจุดเด่นในเรื่องการเอาตัวรอดจากการเพรสซิ่งและการคุมจังหวะเกมจากแดนลึก โจนส์ไม่ใช่นักเตะที่กลัวการปะทะ และสามารถช่วยทีมออกบอลจากแนวหลังได้ดี แต่ในอีกด้านหนึ่ง ปัญหาเรื่องสมาธิในเกมรับยังคงเป็นจุดที่น่ากังวลอยู่ เพราะหลายครั้งเขามักจะโฟกัสอยู่กับบอลมากเกินไป จนหลุดตำแหน่ง และความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที อาจกลายเป็นหายนะทันที เมื่อต้องรับมือกับเกมบุกที่รวดเร็ว และเฉียบคมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้ว่าตามรายชื่อแล้ว Liverpool จะยังมีแบ็คขวาอาชีพอย่างแคลวินแรมซี่อยู่ในทีม แต่ดูเหมือนว่าอาร์เนอร์จะยังไม่พร้อมเสี่ยงใช้งานดาวรุ่งชาวสกอตในเกมระดับ 5 ดาวแบบนี้ทำให้ภาพรวมทั้งหมดชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าโดมินิกโซโบสไลคือทางเลือกที่สมดุลที่สุด แม้ต้องยอมเสียความดุดันในแดนกลางไปบางส่วน เพื่อแลกกับความมั่นคงในแนวรับในการหยุดเครื่องจักรสีฟ้าของเป๊ปกวาดิโอลา โดยส่วนตัวมองว่าเกมนี้อาร์เนอร์แทบไม่มีทางเลือกมากนัก และการขยับโซโบสไลไปเล่นแบ็คขวา แม้จะดูฝืนธรรมชาติ แต่คือการเลือกเสียอย่างมีเหตุผล เพราะหากปล่อยให้ฝั่งขวากลายเป็นจุดอ่อนตั้งแต่ต้น เกมอาจหลุดมือเร็วเกินไปสำหรับ Liverpool และในเกมระดับนี้ การรักษาความสมดุลและอยู่ในเกมให้นานที่สุด อาจสำคัญยิ่งกว่าการใส่ผู้เล่นในตำแหน่งถนัดแบบเป๊ะทุกจุดเสียอีก
แม้สกอร์ชัยชนะของ Liverpool เหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-1 จะดูสวยหรู และตอกย้ำความแข็งแกร่งของทัพหงส์แดงในพรีเมียร์ลีก แต่เบื้องหลังเกมดังกล่าวกลับมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้แฟนบอลเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อผลงานของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมถูกหยิบยกขึ้นมาวิจารณ์อย่างหนัก ว่าเขาอาจกำลังเดินเข้าสู่ช่วงขาลงของเส้นทางอาชีพท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นนี้ถูกจุดประกายอย่างชัดเจนจากปากของสตีฟ นิโคล อดีตแบ็คขวาระดับตำนานของ Liverpool ซึ่งออกมาชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนที่น่ากังวลของซาลาห์ในเกมล่าสุด โดยเฉพาะอาวุธสำคัญอย่างความเร็วที่เคยเป็นจุดขาย กลับดูจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด นิโคยกตัวอย่างจังหวะที่ซาลาห์ออกตัวนำคีแรนทริปเปียร์อยู่หลายหลา แต่สุดท้ายกลับถูกตามทันได้แบบไม่ยากเย็น พร้อมตั้งคำถามตรงไปตรงมาว่า หากความเร็วที่เคยสร้างความแตกต่างหายไป ความมั่นใจและความอันตรายในพื้นที่สุดท้ายก็ย่อมลดลงตามไปด้วย และซาลาห์ในวันนี้อาจไม่ใช่นักฆ่าในกรอบเขตโทษคนเดิมอีกแล้ว
ขณะเดียวกันกระแสข่าวจากตะวันออกกลางก็ยิ่งเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์ร้อนแรงขึ้น เมื่อมีรายงานว่าอัลอิติฮัดทีมดังจากซาอุดีอาระเบีย เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวซาลาห์ไปรับบทบาทแทนคาริมเบนเซม่า โดยตัวเลขค่าตัวที่ถูกพูดถึงอยู่ที่ราว 30 ล้านยูโร หรือประมาณ 26 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าไม่สูงนักเมื่อเทียบกับชื่อชั้นของนักเตะ ปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้ Liverpool ต้องคิดหนัก คือความตึงเครียดระหว่างซาลาห์กับกุนซือคนปัจจุบัน อาร์เนอร์ สล็อตที่ถูกมองว่าเริ่มสั่นคลอนตั้งแต่จบศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์รวมถึงภาระค่าเหนื่อยระดับมหาศาลที่สโมสรอาจเลือกปลดออกเพื่อปรับโครงสร้างทีมในระยะยาว และเมื่อพูดถึงอนาคต หากวันหนึ่ง Liverpool ต้องตัดใจปล่อยคิงโมออกไปจริง ชื่อของแจราร์ดโบเวนจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ถูกยกขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทันที โดยโจโคอดีตแนวรุกทีมชาติอังกฤษ มองว่าโบเวนคือผู้เล่นที่มีความสม่ำเสมอ ดุดัน และมีคาแรคเตอร์ที่เข้ากับสไตล์ Liverpool อย่างชัดเจน อีกทั้งยังพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว หากสถานการณ์ของเวสต์แฮมเข้าสู่โหมดดิ้นรนหนีตกชั้นจริง โบเว่นอาจกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่ Liverpool พร้อมเดินหน้าคว้าตัวมาสานต่อบทบาทริมเส้นฝั่งขวาในทันที โดยส่วนตัวมองว่าซาร่าอาจไม่ได้หมดอย่างที่หลายคนรีบตัดสิน แต่เขากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของนักเตะวัยเลข 3 ที่ต้องพึ่งพาการยืนตำแหน่งและการตัดสินใจมากกว่าความเร็วล้วนๆ คำถามสำคัญไม่ใช่ว่าเขายังเก่งพอหรือไม่ แต่อยู่ที่ Liverpool ยังพร้อมปรับระบบเพื่อดึงศักยภาพที่เหลืออยู่ของเขาออกมาได้แค่ไหน หรือจะเลือกปิดฉากตำนานไว้ตรงนี้ แล้วเริ่มต้นยุคใหม่อย่างเด็ดขาดมากกว่า
เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวในวันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ